สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป๋อมแป๋มสิพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศการขนตู้ลำโพงลงตั้งซ้อมใหญ่ อยู่ที่บ้านพักรัตนศิลป์อินตราค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้คือหม่องเตรียมชุดของหมอร้องหมอลำ นี่ค่ะ กำลังขนตู้ลงค่ะพี่น้อง <laughs> ถ่ายอีกแล้วว่าซั่น สวัสดีนะคะ ชื่อหยังค่ะ
ตั้งลำโพงครับผม
ป๊าด วอเทคค่ะพี่น้อง วอเทค ดังดีตาหน่าย เด้าใส่ฮึบๆ อันนี้เขาก็เอาไปเปลี่ยนหยังพ่อ
เอาไปเฮ็ดใหม่นะครับ เปลี่ยนดอก
เปลี่ยนดอกใหม่ค่ะ ป๊าด เปลี่ยนดอกลำโพงใหม่ พี่น้องเบิ่งไกลๆ นี่นะคะ วอเทคค่ะ วอเทค ไปเปลี่ยนดอกมาใหม่ รับรองประกันความดัง รับประกันความดังค่ะ นี่ค่ะ ผู้จัดการลำโพง มื้ออื่นค่ะ วันที่ 25 ก็สิมีการซ้อมใหญ่ของรัตนศิลป์ค่ะ เฮาก็มาแต่กรุงเทพฯ เด้นี่จ้ะ อันมาแต่กรุงเทพฯ แม่นบ่ค่ะ เฮาก็มามื้อวาน
เอาตู้มาใหม่
ไปเอาตู้มาใหม่
ไม่ดอกก็ใส่มาหลายปีแล้วล่ะ
ไปเปลี่ยนดอกซื่อๆ เนาะจ้ะเนาะ
สีใหม่
เฮ็ดสีใหม่ ป๊าดโถ
รับรองว่าปีนี้สุดยอด บ่ต้องห่วง
รับรองว่าปีนี้สุดยอด บ่ต้องห่วง ว่าซั่นเพิ่นว่า ระบบเครื่องเสียงค่ะ
ว่าสิฮอดมื้อแล้วอีนางน้อยสิแต่งงาน เชิญแขกหลายหมู่บ้าน
เหลืออีกข้างหนึ่ง อันนี้เขาก็ลงข้างเดียวค่ะพี่น้อง
คนโสดลูก
เหลือขึ้นฉากนะคะ
มานี่กับสายฟ้าสองพยางได้เลิกเตียง
เหลือขึ้นฉาก
มี
มีข้างละจักดอกเท่านี้เนาะ
ให้นางน้อย
2 4 6 8 10 12 14 16 ดอก
ลูกพ่อเอ๋ย
อันนี้ก็กำลังแม่แสงค่ะ กำลังซ้อมร้องซ้อมรำ
ลูกของเรานะเขาก็ตื่นรือร้นกับงานแต่งงานที่พวกเราจัดให้ไว้บ่ งาน
เดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้ค่ะพี่น้อง ทางนี้ก็กำลังสิลง
เกียรติของเรานะน้องนะ
เสด็จพี่
ว่าจะได้กันไหมคะ
หม่อมฉันก็บ่รู้คือกันว่าลูกสาวเราน่ะเป็นหยังบุ
อันนี้ลำโพงซ้อมเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าว่ามันบ่ดัง เพราะว่าเฮาเปิดดังบ่ได้ค่ะพี่น้อง เฮามีกฎ
หน้าตาก็สีเขียวบ่รู้
เดี๋ยววันที่มื้ออื่นค่อยสิได้เปิดเต็มรูปแบบค่ะ
น้ำใจถึง
หม่อมฉันก็คือกันเลยนะ
เป็นหยังกันสนุก ลูกน้อยเป็นหยังกัน ว่าจะได้กันสนุก
อันนี้กำลังเฮ็ดตาข่ายค่ะ ประตูทางเข้านะคะ
ให้ลูกหายาให้ลูกของเขากินไป
วันที่ 27 กันยายน อันนี้พวกพี่ๆเพิ่นมารอฟ้อนเสิร์ฟค่ะ ซ้อมฟ้อนเสิร์ฟซ้อมอะไรคะแต่ละคนเหน็ดเหนื่อยเมื่อวานรันเพลง รันชุดครั้งแรก อันนี้ก็เป็นการปักชุดตัวเองนะคะ พี่โอปอค่ะ เดี๋ยวสัมผัสพี่โอปอกันนะ
สวัสดีค่ะ
มาแต่ไสค่ะพี่
มาจากหนองบัวจ้า จากหนองบัว
อุ้ยงามค่ะพี่น้อง
เป็นบอมงาสุบแปมค่ะไปเด้อจ้า
<laughs> สู้ป้อมแปมแหล่โพดจ้า มานี่กันน่ะ วันนี้มาในโทนอะไรคะ
ดูเองค่ะ
โทนแพ้กุ้ง แพ้กุ้ง ไปแล้วค่ะนางเอกนิยลา แล้วเขากับสียางมาเบิง บรรยากาศข้างหลังนะคะ อันนี้กำลังเตรียมเต้น กางเต้นสำหรับไว้หัวแล้วก็ไว้ชุดค่ะพี่น้อง หรือว่าปอมแปมสิพาไปลักเบิง เพิ่นซ้อมลำ เราจะพาไปลักดู พระเอกซ้อมลำพี่น้อง ใส่ละพระเอกคอย มื้อนี้อากาศร้อนเอาหลาย เอ๊ะ เอ๊ะ
ใครมีมะกรูด ใครมีลูกสาว เอาวะเอาเว้ย โอ้ หุย
ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนค่ะ
ตำดาวเพดานละบันเฮาเข้าผิดทางแล้ว
บางทีละนิดทีละหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันแล้วกันเด้อจ้ะ
ดาวเพดานเหลี่ยมมองมองเลยวะ เพดานจังไหนเดี๋ยวนี้ อิหยัง